สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Carnatomy ในช่วงส่องเลนส์สายลับนะครับ วันนี้เราไปดูภาพหลุดของ Hyundai Ioniq หก กันครับ เมื่อเรารู้นะครับว่ารถแนวคิด Prophecy ของ Hyundai จะเข้าสู่ขั้นตอนการผลิต ก็รู้สึกตื่นเต้นกับความเป็นไปได้ ที่รถล้ำยุคในสไตล์สวยงามนำสมัยเช่นนี้ จะออกสู่ท้องถนนจริง ๆ กันสักทีนะครับ อย่างไรก็ตามครับ รถแนวคิด Prophecy จะแปรเปลี่ยนเป็น Ioniq หก เมื่อผลิตออกวางขายตามตัวแทนจำหน่ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วิดีโอนี้พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าการออกแบบ Prophecy ที่แหวกแนวจากเดิมนั้น เอาเข้าจริงแล้วก็ถูกลดทอนลงครับสำหรับ Ioniq หก อย่างไรก็ตาม รถทดสอบคันนี้แสดงให้เราเห็นนะครับว่า Hyundai ได้เปลี่ยนแบบภายนอกอย่างมีนัยยะสำคัญนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับบรรดารถต้นแบบก่อนหน้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งชุดโคมไฟท้ายพร้อมแผ่นสะท้อนแสงในกันชนหลัง ที่ตอนนี้ดูคล้ายไฟท้ายของรถแนวคิด Prophecy มากนะครับ และอีกอย่างที่เห็นได้ในวิดีโอนี้นะครับคือกระบวนการเปิดช่องรับอากาศด้านหน้า เมื่อสตาร์ทรถนั่นเองครับ ภายในรถจะยังคงเป็นสถานที่บรรเจิดน่านั่งนะครับ แต่ภาพที่เห็นเนี่ยก็ทำให้เรารู้ด้วยครับว่าประตูแบบเดียวกับตอนที่เป็นรถแนวคิดเนี่ยไม่ได้เข้าสู่ขั้นตอนการผลิตแน่นอนครับ และระยะที่ตัวถังยื่นเลยล้อรถทางด้านหน้าและด้านหลังก็เพิ่มขึ้นด้วยสันนิษฐานว่าเนื่องจากรถยนต์ที่ผลิตขายจริงต้องการพื้นที่มากขึ้นครับ เช่นพื้นที่สำหรับชุดแบตเตอรี่ และพื้นที่เก็บสัมภาระ การเปลี่ยนแปลงนี้คงบ่งชี้ด้วยนะครับ ว่าเส้นโค้งอันสะโอดสะองของรถแนวคิด ก็น่าจะหายไปด้วยเหมือนกันครับ รายละเอียดอื่น ๆ ที่เรารวบรวมมาได้จากภาพสายลับก่อนหน้านี้นะครับ คือ Ioniq หก จะมีมือจับประตูแบบฝัง และอาจใช้ปีกหลังของรถแนวคิด ไม่ว่าจะฝังไฟเบรกดวงที่ สาม ไว้ด้วยหรือไม่ก็ตาม ในด้านประสิทธิภาพนั้น จะมีแหล่งกำเนิดกำลัง สอง รูปแบบครับ ทั้งแบบใช้มอเตอร์เดี่ยวและคู่ ซึ่งอย่างหลังน่าจะให้กำลังมากกว่า สามร้อย แรงม้า อีกประการหนึ่งครับ ในช่วงหนึ่งของวิดีโอคลิปนี้ ผู้ชายผมสีดอกเลาที่เข้าไปในรถ คืออัลเบิร์ตเบียร์มานหัวหน้าแผนกวิจัยและพัฒนาของ Hyundai นั่นเองครับ กลับมาพบกับส่องเลนส์สายลับได้ใหม่ในรายการ Carnatomy ทาง Facebook แล้วก็ YouTube ช่อง Auto Info วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ